สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ปอก็จะมาสอนทำปุ่มต่อยของใครปุ่มต่อยหายแบบเนี้ย ของพี่ปอมันหายไปเห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าทำยังไงเอากดเลย พี่ปอวงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ปุ่มเนี้ยมันสำคัญสำหรับใครที่ชอบสายบูล้างผลาญนะอ่ะกดตามพี่ปอไปเลยจ้าอ่ะกดเครื่องหมายนี่เห็นไหมกดเครื่องหมายออกไป นี่ปุ่มต่อยมันก็จะกลับมาเห็นไหมปรึ้งปรั้งต่อยได้เหมือนเดิมจ้านี่เห็นไหม ใครมีปัญหาเรื่องนี้อยู่ หมดปัญหาได้แล้วจ้าอ่ะไปเล่นกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาลองต่อย พี่ปอไม่ค่อยต่อยเท่าไหร่ อันนี้ต่อยแบบฟุ้งฟิ้งนะโอ้โหนี่ต่อยกันเหรอเนี่ย <laughs> ต่อยแบบฟุ้งฟิ้ง อันนี้นี่เห็นว่าอันนี้เขาแบบต่อยแบบน่ารักเหลือเกิน มันจะมีโหมดนะ โหมดต่อยแบบฟุ้งฟิ้งแบบเนี้ยอ่ะนี่ และก็จะมีแบบว่าต่อยแบบจริงจังทั้งเออแบบเตะต่อยเตะต่อยเงี้ยเนี่ยต่อยแบบโอ้โห จริงจังเลยนักมวยมืออาชีพเลยนะแบบเนี้ยอ่ะ เห็นไหมพี่ปอนเราเอาแบบนี้ละกันมันจะได้ดูแบบเอ้ยจริงจังหน่อยคือจริงๆแล้วนะสู้ใครไม่ค่อยได้ก็ตายหลายรอบแล้ว <laughs> อันนี้ที่เขาตายเพราะว่าพี่ปอตายมาประมาณสี่ห้ารอบแล้วเฮ้ยทำไมอ่ะเออทำไมตายบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเออและนี่ก็คือ คนตายมีคนตายตำรวจจะมาแต่แปลกมากเลยยืนคือยืนแบบคิดอยู่เฮ้ยตำรวจจะยิงเราหรือเปล่าเลเซอร์มันมาที่ตัวเราแล้วเฮ้ยตำรวจไม่ยิง เออทำไมอ่ะทำไมตำรวจไม่ยิงเรางงมากเลยปกติตำรวจมันต้องยิงเราตุ้มตั้มตุ้มตั้มหรือพี่ปอไปกดโดนอะไรไม่รู้เหมือนกันนะเออว่าไปกดโดนไม่ให้ตำรวจยิงเราหรือเปล่ามันมีเปล่าตุ่มนั้นนะ <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นไงไม่ค่อยได้เล่นแบบยิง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 แต่ต่อยไงชอบแนวออกแนวไปสร้างนู่นสร้างนี่แทนวันนี้ก็เหมือนจะว่างเออเหมือนจะว่างแต่ยังไม่สร้างนะจ๊ะวันนี้ยังไม่สร้างงดสร้างเราจะมาทำอย่างอื่นกันนี่ต่อยกันไปเขาก็ไม่ค่อยทำอะไรเราเท่าไหร่นะโอ้ยเหรอ <laughs> ทำนิดๆหน่อยๆแต่ก็แบบไม่อ่ะดูเขาอันนี้เขาต่อยกันเองแล้วเขาตายแล้วใช่ป่ะพี่ปอก็ยืนดูแบบว่าเออเฮ้ยไม่ทำร้ายเราเลยเราก็เลยจัดการซะหน่อยนี่ฉันอยากฉันอยากมีเลือดวันนี้ฉันอยากมีเลือดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ วันนี้เราอยากมีเลือดกันนะจ๊ะอ่าเสร็จแล้วเออเหอะตายกันไปเลยตายกันไปเลย อ่าตายไปแล้ว อ่ะ มาอีก ก็ไม่ทำอะไรเราเอองงเหมือนเราเป็นอากาศอะเหมือนเราเป็นอากาศเป็นฝุ่นเป็นผงอะไรเงี้ยอ๋อต้องให้เราออกแรงตลอดเลยเออแล้วแล้วแล้วทำไมตำรวจมันมีน้อยจังปกติมันน่าจะมีเยอะกว่านี้ปะเคยเล่นน่ะมันเยอะกว่านี้แล้วนี่ทำไมมีแค่สี่ห้าคนน่ะมันมันน้อยไปเปล่าวะ เออไม่มันเลยอะ <laughs> พี่ปออยากพี่ปออยากโดนฆ่าเหรอไปแก๊งยากุซ่าสิคะไม่ใช่อยากเจอตำรวจเยอะๆเออเฮ้ย เฮ้ยเสียลมอุตส่าห์ได้ต่อยแล้วเชียวเอาไงดี อืมอ๋อลืมไปอันนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเลย เออ ก็ไม่เป็นไรนะ คือจะมาหาสามีไง อันนี้สามีของเราเอง เดี๋ยวเราจะชุบชีวิต เออ มันไปชุบชีวิตได้หลายที่ใช่ เดี๋ยวจะเอาสามีไปโรงพยาบาลดีกว่า ถ้าเราเอาไปวัดใช่ป่ะ มันจะเสีย ห้าพัน แต่ถ้าเราเอาไปโรงพยาบาลนะเสีย สามพัน เออ ประหยัดไปอีก สองพัน จ้า <laughs> ไป นี่ ไหนบอกว่า สามสิบ บาทรักษาทุกโรคนี่ฉันจ่ายไปตั้ง สามพัน โอ้โห โรงพยาบาลนี่ไม่ได้ โอ๊ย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  สามี สามี สามีต่อย ใครมีสามีงี้เลิกไปเลยนะจ๊ะ <laughs> ทำร้ายร่างกาย ใครมีแฟนแบบนี้คือเลิกเลยนะ เตะต่อยเราไม่ได้นะ เข้าใจปะ ใครมีแฟนแบบนี้เลิกเลย เลิกเลย เราต้องเป็น เราไม่ต้องเป็นกระสอบทรายแล้วจ้ะ โอ้โห ดู โอ้ย ต่อยตาย อันนี้คือตายไปแล้วนี่ฟื้นมาใหม่นะ <laughs> ไปวัดมาแล้วกลับมา โอ้ย ไปวัดกลับมาแล้วด้วย เฮ้ย ชีวิตเศร้า เดี๋ยวจะไปหาคนอื่นดูดิ ว่าเขาไปไหนกันหมด ตะกี้เห็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ หมอ หมอแวบๆไปไหนแล้วเนี่ย สงสัยต้องมาอยู่ที่นี่แน่เลย ใครโดนทำร้ายก็จะมาอยู่นี่ ใครโดนทำร้ายก็จะมารวมตัวกันอยู่นี่ โคตรฉลาดเลย หมาเหม่อมาหมดเลยอะ <laughs> น่ารักอะ ดูดิ หมาเหม่อมาหมดเลยอะ อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย งานงอก <laughs> นัก นักแคสเกมคนนี้ก็มีปืนด้วย โอ้โห ทำไมเมีย ไม่ได้ เราไม่ได้ เราไม่ยอม เราจะไปหาปืนมามั่ง อาเจ นี่ปืนมันจะอยู่ที่นี่เท่านั้น ที่อื่นมีเปล่าอ่ะ นอกจากที่ นอกจากที่นี่มันมีปืนที่ไหนอีก อะ มีปืนที่ไหนอีก ไม่ค่อยรู้แล้ว มีที่ทะเล ไปต้องไปซื้อจ้ะที่ทะเล จริงๆมันน่าจะมีขายเนาะ ร้านค้า ร้านที่ขายอะมันน่าจะมีเนาะ ว่าปะ หรือไง เออ เอา อันนั้น นั่นเป็นไรนะฮะ อันนั้นเป็นไรคุณลุง เออ พอดีตอนนี้เหลือพัน ไม่เลยเหลือพัน เหลือตั้งอยู่สองพัน ไม่สามารถที่จะรักษาได้ไปเลย ตายไปเลยปะ <laughs> เป็นคนจิตใจร้ายมาก เข้าใจร้ายดูดิว่าตายสนิทหรือยัง ไม่สนิทต่อยซ้ำ <laughs> ออกแนวโรคจิตแล้ว อันนี้ก็คือจะแบบโอ้โหทำลายร่างกาย ป้า ป้า ป้าจะไปไหน โอ้โห ป้าหนี ป้าหนี เอาหนีเข้าสถานีตำรวจ ไม่มีตำรวจแล้วจ้า โดนจัดการไปหมดแล้ว เฮ้ย ตำรวจสามารถตายได้ด้วยเหรอ ตายแล้วแบบไม่เกิดอีกแล้วเหรอ เออ ทำไมอะ ปกติรถตำรวจ ตำรวจมันมีวันตายด้วยเหรอ หรือไง <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน จำไม่ได้อ่ะ เอาไงอ่ะ ตำรวจไม่มีไม่มันเลยอ่ะทุกคน หนีไปไหนเนี่ย อืม ตำรวจไม่อยู่ ไม่มีใครมายิงเราเลยอ่ะ เราก็กลายเป็นคนเกเร เราไม่อยากเกเรเลย เราต้องไปดีกว่า โอเค เดี๋ยวพี่ปอจะไปแล้วนะคะ แต่ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึง โหย มีประชาสัมพันธ์ด้วยอ่ะ ตั้งแต่สิงหาเป็นต้นไป ใครคิดถึงการ stream มาดูพี่ปอ stream สดได้เลยนะจ๊ะ ประมาณเวลาหนึ่งทุ่มไหมเดี๋ยวดูเวลาอีกทีหนึ่งนะ แต่ stream ช่องนี้แหละ สุขสิบสาม ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ใครชอบการ stream เราจะได้มาเมาส์มอยกันนะจ๊ะ เมาส์มอย เมาส์มอย อ่ะ stream ที่ช่องสุขสิบสามอืมกดติดตามไว้ถ้าใครไม่กดติดตาม มันจะไม่แจ้งเตือนเวลา stream ก็จะพลาดโอกาสดีๆนะจ๊ะ <laughs> จริงเหรอพี่ปอจริงอ่ะจริง ๆ ไม่โม้อ่า stream กลับมาแล้วจ้ะทุกคนขอเสียงตบมือหน่อย อืมไม่ได้ยินหรอกตบไปเถอะ <laughs> โอเคค่ะ แล้วเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะคะ โอเค อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมไปกดติดตามเพจด้วยนะเอ่อเพจของพี่ปอก็คือปอมี่ Channel นะ อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะจ๊ะทุกคน รักนะจุ๊บๆไปแล้ว ไปแล้วนะจ๊ะทุกคน เดือนหน้าเจอกัน stream สดจ้า